Pfizer ชื่อนี้คนไทยน่าจะรู้จักกันดีเลยนะครับ โดยเฉพาะจากวัคซีนโควิด -19 ที่เรียกได้ว่าแทบทุกคนเคยได้ยินชื่อ แต่ว่าเบื้องหลังชื่อที่คุ้นหูเนี่ยในมุมของนักลงทุนแล้ว Pfizer เป็นยังไงกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ทั้งสถานะการเงินและอนาคตของบริษัทยายักษ์ใหญ่แห่งนี้
ก็เลยเกิดเป็นคำถามสำคัญขึ้นมาครับว่า หลังจากที่ผ่านจุดพีคสุดๆ ในช่วงโควิด -19 มาแล้วเนี่ย ตอนนี้สถานการณ์ของ Pfizer เป็นยังไง ยังเป็นยักษ์ใหญ่ที่แข็งแกร่งเหมือนเดิม หรือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ที่กำลังโซเซกันแน่
เอาละครับ เพื่อที่จะตอบคำถามนั้นได้เนี่ยนี่คือสิ่งที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มตั้งแต่การย้อนดูประวัติศาสตร์ของเขาเลยนะครับ ไปดูช่วงโควิดที่เหมือนรถไฟเหาะตีลังกา จากนั้นมาตรวจสุขภาพการเงินกันหน่อย แล้วก็มองไปข้างหน้าว่าเขาจะโตจากอะไร มีความเสี่ยงอะไรที่ต้องระวังบ้าง แล้วสุดท้ายเรามาสรุปกันในมุมของนักลงทุนครับ
โอเคครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลย ก่อนที่เราจะไปมองอนาคตของ Pfizer ได้เนี่ย เราต้องเข้าใจอดีตของเขากันก่อนครับว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ เขาผ่านอะไรมาบ้าง
คือ Pfizer เนี่ยนะครับจุดเริ่มต้นเขาเล็กมาก ๆ เลยนะ เริ่มจากร้านเคมีภัณฑ์ในบรุกลินเมื่อปี 1849 แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ เลยเนี่ยคือตอนสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ ที่เขากลายเป็นผู้ผลิตยาเพนิซิลลินรายใหญ่ที่สุดของโลก หลังจากนั้นก็โตแบบก้าวกระโดดเลยครับ ด้วยกลยุทธ์การเข้าซื้อกิจการสำคัญสำคัญ อย่างการซื้อ Warner Lambert เพื่อให้ได้ยาลดไขมันในตำนานอย่างลิปิตอลมา และล่าสุดเลย โอ้โห ทุ่มเงินมหาศาล 43,000 ล้านดอลลาร์ ซื้อซีเจนผู้นำด้านยารักษามะเร็งเข้ามาในปี 2023 ครับ
แล้วเราก็มาถึงช่วงที่ทุกคนน่าจะจำกันได้ดีที่สุด ยุคโควิด -19 ครับ บอกเลยว่าเป็นเหมือนรถไฟเหาะตีลังกาของจริงสำหรับ Pfizer ที่ผลักดันทั้งรายได้ และชื่อเสียงให้พุ่งไปถึงจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ คือวัคซีนโคมินาตี้กับยาแพ็กซ์โลวิดเนี่ย โอ้โห มันสร้างรายได้แบบถล่มทลายเลยนะครับ เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่ก็นั่นแหละครับ พอความต้องการมันลดลง รายได้ก็หายวับไปกับตาเลย หายไปตั้งหมื่นกว่าล้านดอลลาร์ ซึ่งมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า ปาร์ตี้จบแล้ว ยุคทองจากโควิดได้ผ่านไปแล้วครับ
ทีนี้มาดูตัวเลขกันให้เห็นภาพชัดๆ จากกราฟนี้เลยครับ ก่อนโควิดเนี่ยรายได้อยู่แถวๆ 42,000 ล้าน พอมาช่วงพีคสุดๆ ปี 2021 เนี่ยทะลุ 80,000 ล้านไปเลย คือมันโตขึ้นเกือบเท่าตัว แล้วพอคาดการณ์ไปข้างหน้าในปี 2025 มันก็กลับลงมาอยู่แถวๆ 60,000 กว่าล้าน ซึ่งแปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าตอนนี้นักลงทุนต้องกลับมามองที่ธุรกิจจริง ๆ ของ Pfizer แล้ว ว่าถ้าไม่มีโควิดเนี่ยเขาจะทำเงินได้แค่ไหน
โอเค พอรายได้ก้อนโตจากโควิดหายไป แล้วตอนนี้สุขภาพทางการเงินของ Pfizer เป็นยังไงบ้างล่ะ ยังแข็งแรงดีไหม เราไปส่องตัวเลขจริง ๆ กันเลยดีกว่าครับ
ดูจากข้อมูลล่าสุดนะครับ รายได้ทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 63,000 ล้าน กำไรขั้นต้นก็ดูดีนะ 38,000 ล้าน แต่พอดูบรรทัดสุดท้ายกำไรสุทธิ เหลือแค่ 2,000 กว่าล้านเองครับ ในขณะที่มีหนี้สินระยะยาวอยู่ 33,000 ล้าน ก็พอจะเห็นภาพเลยนะครับว่ากำไรเขาก็ไม่ได้เยอะมาก เมื่อเทียบกับขนาดของบริษัทและภาระหนี้สิน
แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากสำหรับนักลงทุนสายกินปันผล นั่นก็คืออัตราเงินปันผลที่สูงถึง 7.53%โห สูงมากนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน มันมีเรื่องที่น่ากังวลอยู่นะครับ ก็คืออัตราการจ่ายเงินปันผลหรือ payout ratio เนี่ย มันเกิน 100%ไปแล้ว พูดง่ายๆก็คือกำไรมา 10 บาท แต่จ่ายปันผลออกไปมากกว่า 10 บาท คำถามคือ แล้วจะจ่ายแบบนี้ไปได้นานแค่ไหนกันล่ะ แล้วถ้ามาดูที่ความถูกความแพงของหุ้นกันบ้าง ค่า PE อยู่ที่ 15.59 เท่า ก็คือเราจ่ายเงินประมาณ 15 บาทกว่าๆ เพื่อซื้อกำไร 1 บาทของบริษัทนั่นเองครับ ซึ่งถ้าไปเทียบกับค่าเฉลี่ยของตัว Pfizer เองในอดีตเนี่ย ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ อาจจะบอกได้ว่าราคาในตอนนี้ดูน่าสนใจอยู่เหมือนกัน แต่ในขณะที่ PE ดูดีก็มีสัญญาณเตือนเหมือนกันครับ ค่าที่เรียกว่า Altman Z Score ที่เขาเอาไว้วัดความเสี่ยงทางการเงินของบริษัทเนี่ย ของ Pfizer ได้ 2.08 ซึ่งมันตกอยู่ในโซนที่เรียกว่าโซนสีเทาครับ มันเหมือนเป็นธงเหลืองเตือนเบาๆว่า เฮ้ย ต้องระวังหน่อยนะ บริษัทมีความเครียดทางการเงินอยู่บ้าง ไม่ได้สบายตัวขนาดนั้น แล้วคำถามต่อมาก็คือ ในเมื่อเครื่องปั๊มเงินจากโควิดมันแผ่วไปแล้ว Pfizer จะไปเติบโตจากอะไรต่อล่ะ กลยุทธ์ของเขาคืออะไร เราไปดูกันต่อเลยครับ หัวใจของบริษัทผลิตยาก็คือการวิจัยและพัฒนาหรือ R&D ครับ และ Pfizer เนี่ยก็ยังคงทุ่มเทกับตรงนี้มาก ดูสิครับ เขามีโครงการยาในท่อที่รอการพัฒนาอยู่100กว่าโครงการ โอ้โห เยอะมากนะครับ นี่คือความหวังในอนาคตของบริษัทเลย แต่การพัฒนายาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ มันเหมือนวิ่งมาราธอนวิบากเลย โดยเฉพาะเฟส 2 เนี่ยเป็นด่านโหดเลยครับ คือยา 10 ตัว จะล้มเหลวตกม้าตายตรงนี้ไปสัก7ตัว กว่าจะผ่านไปได้แต่ละด่าน ทั้งเงินทั้งเวลาหายไปมหาศาลครับ และนี่คือการ all in ครั้งใหญ่ของ Pfizer เลยครับ การทุ่มเงิน 43,000 ล้านดอลลาร์เพื่อซื้อซีเจนเนี่ย คือการเดิมพันครั้งใหญ่เลยว่าจะต้องขึ้นเป็นผู้นำในตลาดยารักษามะเร็งให้ได้ เขาคาดว่าดีลนี้ดีลเดียวเนี่ยจะสร้างรายได้เพิ่มให้ปีละกว่าหมื่นล้านดอลลาร์ภายในปี 2020 ถือเป็นเครื่องยนต์สร้างการเติบโตตัวใหม่ที่สำคัญที่สุดเลยครับ แน่นอนครับ มีโอกาสก็ต้องมีความเสี่ยง แล้ว Pfizer กำลังเจอกับความท้าทายอะไรอยู่บ้าง เรามาดูกัน ความเสี่ยงหลักๆ เลยนะครับ 1 คือการแข่งขันที่ดุเดือดมากในอุตสาหกรรมนี้ 2 คือเรื่องหน้าผากสิทธิบัตรครับ ยาตัวสำคัญอย่างเอลิควิดกำลังจะหมดสิทธิบัตร พอหมดปุ๊บ ใครๆ ก็ผลิตยาเลียนแบบราคาถูกมาขายได้ รายได้หายไปเยอะแน่ๆครับ แล้วก็ยังมีความเสี่ยงว่ายาที่กำลังพัฒนาอยู่จะล้มเหลว ไหนจะกฎระเบียบต่างๆ และที่สำคัญการรวมบริษัทใหญ่อย่างซีเจนเข้ามาเนี่ยจะทำได้ราบรื่นหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นความท้าทายใหญ่เลย เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว หลังจากฟังข้อมูลมาทั้งหมด เราจะมาสรุปชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียกัน ว่าสุดท้ายแล้ว Pfizer เป็นยังไงกันแน่ ถ้าไปดูมุมมองของนักวิเคราะห์ที่ Wall Street ส่วนใหญ่เลยนะครับบอกว่าถือไว้ก่อน 12 คนจาก 18 คนเลยนะ ซึ่งมันสะท้อนภาพได้ดีเลยครับว่าหุ้นตัวนี้มันมีทั้งเรื่องดีและเรื่องน่ากังวลปนๆกันไป ยังไม่มีใครฟันธงได้ชัดๆ สไลด์นี้สรุปให้เห็นภาพชัดๆเลยครับ ฝั่งที่มองบวกหรือ bull case เนี่ยเขาก็จะบอกว่า เฮ้ย ปันผลสูงนะ หุ้นก็ดูไม่แพง ยังมียาใหม่ๆ ในท่ออีกเพียบ แล้วก็มีเรื่องยามะเร็งที่เป็นความหวังใหม่ แต่ฝั่งที่มองลบหรือ bear case เขาก็จะสวนกลับมาว่า ปันผลสูงจริง แต่จ่ายเกินกำไรนะ สัญญาณการเงินก็มีธงเหลือง ยาสำคัญก็จะหมดสิทธิบัตร และจะหาเงินจากไหนมาแทนรายได้โควิดที่หายไปล่ะ สุดท้ายแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดมันก็วนกลับมาที่จุดเดิมครับว่า การเดิมพันครั้งใหญ่กับยามะเร็งเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จ และสร้างการเติบโตได้มากพอที่จะมาทดแทนรายได้มหาศาลจากยุคโควิดที่มันหายไปแล้วได้หรือเปล่า นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของการตัดสินใจลงทุนใน Pfizer ตอนนี้เลย เอาละครับก็จบไปแล้วสำหรับการเจาะลึกหุ้น Pfizer ก่อนจะจากกันไปอยากจะชวนคุยกันหน่อยครับว่ามีหุ้นบริษัทไหนอีกบ้างที่อยากให้เรานำมาเจาะลึกแบบนี้ คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ